อ่าก่อนจะเข้าไปชมความสนุกกันในคลิปมา แวะมาบอกขายของกันหน่อยช่วงนี้นะครับ เงินมันหายาก จะทำอะไรก็ต้องใช้เงินนะครับดังนั้นมาบอกข่าวสารกันก่อนนะครับ วันนี้รอกเทพในการหลักร้อยมาอีกแล้วนะจ๊ะ กับเจ้าตัวนี้ครับ Antares ดี ซี เอ็ม ดี เอ็กซ์ จี สองพันสิบแปด นะครับ ก็คือเป็น Monster Dive ลุยน้ำลึกได้เป็นไง สภาพมือสองนี่ โอ้โหยังกับมือหนึ่งนะเจมหาจากไหนนี่นะครับ แค่ สองร้อย เท่านั้นนะครับ มีสิทธิ์ลุ้นได้แล้วนะครับ เปิดแล้วนะ เปิดมาวันหนึ่งแล้วนะครับ ดูเบอร์ว่างหน่อยสินะครับ เบอร์ว่างเหลือแค่นี้แล้ว รีบมาจองกัน เพียงเบอร์ละ สองร้อย นะครับ ห้าเบอร์ เก้าร้อยสิบ เบอร์ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ หมุนซ้ายนะครับ หรือว่าหมุนขวา หมุนขวาเราก็เปิดนะครับ โอ้โห หมุนขวาก็สวยไม่แพ้กันเลย ตำหนิไม่มีเลย ให้ตายเถอะ นี่มันของมือสองแล้วเนี่ย ทำไมสวยขนาดนี้ อยากได้ไหมล่ะ แค่สองร้อยเอง มาลุ้นเอานะครับ ดูเบอร์ว่างหน่อยสิ ให้ตายเถอะ หมุนขวาจะเต็มแล้ว ดังนั้นรีบมาจองกัน หรือจะเป็นคัน คันไดว่าบาซอนนะครับ ฮิตฮิตกันจังอะ บาซอน สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะ สีดำเนี่ย รุ่นเนี้ย แล้วเจมก็เปิดให้นะครับ เปิดให้ลุ้นนะครับ เพียงแค่ แปดสิบ บาทลุ้นเอา เบอร์ว่างก็พอมีนะครับ อยากได้ อยากเปิดโอกาสให้ท่านนะครับ คว้ารอกในฝัน คว้าคันในฝันเพียงแค่หลักร้อยนะครับ อยากลุ้นนี่เลยครับ เฟซนี้จิรายุบนวลนะครับ เสื้อแดงนี้มาถึงกดติดดาวไว้เลยนะครับ แล้วมาลุ้นกัน แล้วก็มาจองเบอร์และโอนตังแนะนำนะครับ ต่ำกว่า สิบแปด ไม่จองนะครับ อย่างนี้ผมขอประจานเลยนะ เนี่ย ขอประจานออก YouTube เลยเนี่ย ไนกี้เนี่ย พอรับจองยอดเท่านี้เท่านี้ นี่ดูนะ แค่สองร้อยอ่ะ ยอดสองร้อยอ่ะ ถามสะดวกช่วงไหนครับ ว่าไงดีครับ ไม่เอาแล้วครับ อ้าว เราไม่ใช่ที่เล่นนะครับ เราจริงจัง เราจริงจังกับความฝันทุกท่าน ดังนั้น ถ้าคุณถูกผมให้คุณจริง ดังนั้นคุณห้ามเกรียนผมนะครับ จองพร้อมโอนสำหรับลูกค้าใหม่ ลูกค้าเก่าเครดิตมีจองโอนใกล้วันได้ รู้รู้กันอยู่นะครับ ดังนั้นอยากลุ้นรอกเทพแบบ Antares ดี ซี สองพันสิบแปด ขวา ซ้าย หรือคันอย่างนี้ หรืออีกหลายรุ่นมากมาย ติดตามได้ที่เฟซจิรายุมนวลเฟซนี้หรือลิงก์ตรงคอมเมนต์นะครับ พร้อมแล้วเจอกัน วันนี้มาหาปลาเผาครับ จะใช้เจ็ดเคตัวใหญ่จะกัดมั้งไหมเนี่ย เฮ้ยหลุดเลย อันแรก น่าเสียดาย ส่งไม่ทันครับ เฮ้ย แสบตามองไม่เห็น เจ็ดเคกัดง่ายครับแต่ว่าตัวไม่ใหญ่ เดี๋ยวผม จะลองตื้อๆดูอ่ะ เผา หาตัวใหญ่ดีกว่า สอง หมด โอ้ยตัวน้อยจัง โอ้ย ตัวแค่นี้นะผู้ชม ไม่ใช่สเปคเราอ่ะ โอ้ยไม่โดน แต่กล้องบอกได้ปลาแล้วหนุนสุดยอดเลย อืม บอกอยากตกเบ็ด เอาเบ็ดไทยมาด้วยหนูอยู่นู้น ผมมีหน้าที่หาปลาใหญ่ เนี่ยมันก็จิบอยู่เนี่ยกัดหน่อยดิตัวใหญ่ ตัวใหญ่ไม่กัดผมอ่ะ นี่ขายไอ้บ้าเอ้ย อุตส่าห์ตามลงมาจากป่าแล้ว โอ้โหส่งไม่ทัน ใหญ่ด้วย บ้าเอ้ย วัดโดนผักบุ้งเต็มๆครับท่านผู้ชม โอ้โดนท้องเลย เอ้าเหลือตัวเดียวอีก โอ้ออกได้ท่านผู้ชม บ้าเลย <coughs> ตอนนี้เล็กใหญ่ก็ต้องเก็บนะครับ เพราะเราต้องหาแต้มไปเผา เราต้องหาปลาเผาให้ได้ อุ้ย ไอ้เหี้ย ใจมันเลยมันจะโม้ไม้แตกครับไอ้เหี้ยมันลงไปจากพุ่มนี้ครับ เฮ้ย อดกินปลาเผาแล้วมั้งเนี่ย นี่ผมลองใช้เจ้ามินิคูเปอร์ รถยางของเราใครยังจำได้ไหม ไม่ได้ใช้นานเลยเพิ่งไปเจอตัวสุดท้ายมา มาลองกันเราจะได้ปลาเผาจากมินิคูเปอร์ไหมมา โอ้น้ำหนักดีตีไกล เอส เค เราได้แต่ มีแต่แต้มเล็กอะเราอยากได้แต้มใหญ่อะ ปลาใหญ่ต้องใช้เหยื่อใหญ่เนาะ น่าโดนมาก เฮ้ยกัด กัดเหยื่ออุ้ย สายวิ่งไหม ไม่วิ่ง เฮ้ย เกือบแล้วเกือบแล้วเดี๋ยว ผมจะส่งให้จุกเลย เดินไป เลาะริมนี้ ตัวใหญ่ตาม ติดปลาก่อนไอ้บ้าเลย เอาใหม่เอาใหม่ สวย โดนแน่ อ้าวเงียบ บ้าเลย ตัวเล็ก พอเป็นใหญ่ๆเนี่ยตัวเล็กกัดจะไม่ค่อยติดนะครับ เพราะเราคัดไซส์ไง ไม่ใหญ่จริงเราไม่เอา อืม ตัวเล็กจังอะ กัดพี่ขอใหญ่ๆหน่อยเซ่ แต่พี่ไม่พอเผานะ นี่ จิบโคตรใหญ่เลยครับ ให้เผลอมากัดนะให้ปลาเวน หลอกยังไม่ได้ล้างเสียงโคตรดัง อุ้ยโถ่เอ้ยกัดไม่โดนอีก อะไรวะ อุตส่าห์กัดแล้วกัดเต็มปาก ต้องส่งสายเนียนๆครับ ต่อต่อตามหาปลาเผา จิบขนาดนี้โคตรหยามเลยอ่ะเฮ้ย ทำไมเจ้าถึงไม่กัดอ่ะเฮ้อ โอ้โห เต็มข้ออยู่ดีครับอยู่ดี นี่ เหยื่อใหญ่ปลาใหญ่ครับได้ปลาเผาแล้ว นี่ครับท่านผู้ชม ซัดไปสองเงี้ยงเลยนี่ประมาณสามขีดนะ แต่ก็พอตึงข้อนะครับ ไปหาต่อ มินิคูเปอร์ปลากินรถไว้เฮ้ย ได้ยังครับตากล้อง ฮะ ไหนไหนปลาอะไร เฮ้ยไหนขอชมผลงานหน่อยครับ โอ้ ร้องซะดัง มาท่านผู้ชม ตกเป็นไทยด้วยอ่ะ ตกเป็นไทยด้วยตีเหยื่อปลอมด้วยมา ตรงไหนมันจะลุ่งกันกัน จะได้ปลาเผากันกันมา โดน นี่นะครับ อยู่เปล่าไม่รู้เอ้าหลุด ไอ้บ้าเอ้ยตัวมันเล็กครับผมก็เลยแบบปล่อยไปหรือเราจะอดกินปลาเผาอีกแล้วหรือนี่ จริงๆมันก็เผาได้แล้วเนาะแต่ว่าตัวมันเล็กไปใช่ปะ เราก็ต้องพยายามกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ย อยู่ปะทุนจมอยู่ไหม ไม่ใช่ทุ่นเบ็ดไทยอ่ะ เป็นไงโอ้โหติดเข้เรา ว้ายเบ็ดไทยติดปากกระเจดนี่ไงติดเข้เราได้ปลาด้วย
เงียบเว้ย
กัดกัดเฮ้ยกัด ตามนี่ โดนไหม ไม่โดน โอ้ย ตัวเล็กครับ เอา ต้นไผ่ อุ้ยโดนอีกตัวครับท่านผู้ชมยามเย็นเริ่มกัดดีนะ ตัวไม่ใหญ่ก็รวมแต้มเผาแล้วกัน อ่ะนี่นะครับสำหรับผลงานวันนี้ พอเผาไหมล่ะกล้อง ก็พออยู่เนาะแต่ว่าตัวมันเล็กหน่อย ผมก็สะสมไว้หลายวันแล้วนะครับก็ได้ห้าหกแต้มนะแล้วก็ปลาหมอที่ตกชิงหลิวได้นะครับก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะยามเย็นเดี๋ยวเราจะเผาเสร็จแล้วจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบก็ลาไปด้วยคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เสียมด้วยไป
ไม่ทำปลาเผา
ไม่ทำปลาเผาแล้วทำอะไร
ปลาเกลือ
ทำปลาเกลือแล้วเหรออ่ะสรุปเป็นปลาเกลือเพราะตัวมันเล็กไปเดี๋ยวหาปลาเผา อี พี หน้าแล้วกัน